อ้าว ติดต่อกับเจ้าหน้าที่การเงินนะครับหัวหน้าประสิทธิ์ด้านหลัง อ้าวจะทำยังไงก็แนะนำน้องเขาด้วยท่านหัวหน้า ครับสำหรับ นักกีฬาคู่นี้ นะครับถ้าพร้อมแล้วก็มารอลงสู่สนามได้เลยนะครับ สำหรับสองทีม มีสนับแข้งให้เรียบร้อย เพื่อเราจะไม่เสียเวลาเพราะเวลาที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือพิธีปิดแล้วก็มอบถ้วยรางวัลมอบเหรียญรางวัลต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าให้ชักช้า สำหรับ ฟุตบอลประชาชนชายบะนะครับสรวิทย์ชัยหาน ผู้รักษาประตูหมายเลข 22ณัฐพรละเมียดดีกองหน้าผู้ทำประตูสูงสุดในตอนนี้อยู่ที่3ประตู แล้วก็ พงศธรดีนะครับหมายเลข 14กองหลัง สุภโชค หมายเลข 8นะครับกองกลางหมายเลข 12สิริวัฒน์รถหอม 21กองหลังแล้วก็สราวุธรถหอมหมายเลข 18ธนินลักษพรหมศรีหมายเลข 9ปีกซ้าย จักรเกียรตินิ่มกระโทก29ณัฐวุฒิชาญศรี55ปีกขวา อัครพลแสวงดีนะครับหมายเลข 7กองกลาง แล้วก็พิชยุทธลักษรหมายเลข 11ภัทรบดี มะลิงามหมายเลข 4เตชิตนะครับศรีบุตรชัยนนท์
โอเคเรียบร้อย ไปเขาเรียกแล้ว
หมายสกรหมายเลข 88นันทวัฒน์แสนกล้า 16สรจักรแสนดี 27นะครับสำหรับตัวผู้เล่นของ บะนะครับ ซึ่งบะก็อยู่ในชุดสีชมพู คู่ฟุตบอลคู่ต่อไปนี้ เราจะได้พบกับ คู่มิตรนะครับระหว่างประชาชนชายบ้านบะ กับประชาชนชายบ้านสำโรง ปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมลงสู่สนามด้วยครับนี่ สำหรับทีมบะก็อยู่ในชุดชมพู สำโรงอยู่ในชุดสีฟ้า มีลายสกัด แล้วก็ตัวหนังสือด้านหลังนะครับ จากตัวผู้เล่น ปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมครับนี่ เอาสตาฟโค้ชเสื้อขาวออกมาก่อนลูกพี่ เชิญครับเชิญ เดี๋ยวให้ใบเหลืองเลยนี่ ถ้าให้ใบแดงแหละได้เปรียบเอาใบเหลืองให้ก่อน สำหรับเต่าออกมาครับออกมา ครับตอนนี้ก็ดาลิงนะครับถ่ายทอด ดาลิงมณีศรีนี่ถ่ายทอดทั่วโลกเลยครับนี่108 198นะครับโอ้ขัดเลย ก็ให้ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับนี่ประเพณีกีฬาตำบลบะ ดูแต่ท่านปลัดท่านถือป้ายเองก็รู้นะครับว่าคุณภาพครับแก้วแค่ไหนใบปอนี่กล้าใช้ปลัดเนาะ แหมสุดยอดเลย เอาจริงๆเลยได้นิดได้หน่อยเอาเนาะ เอาเลยเอาเลย ครับช่วงนี้บรรยากาศก็ แดดร่มลมตกขอบอลด้วยครับกรรมการกลาง ขอบอลด้วยขอบอลด้วย ฟุตบอลลูกเมื่อสักครู่นี้น่าจะอยู่ฝั่งตะวันตก ช่วยดูด้วยนะครับมี2ลูก เจ้าหน้าที่เรา ถ้ามีส่วนที่อยู่ตรงนี้แถวนี้นะครับช่วยไปดูฟุตบอลให้หน่อย เดี๋ยวจะใช้รองบรรลุสุขซะบ่เหรอ <laughs> ไปดูบอลให้หน่อยครับอยู่น่าจะอยู่หลังประตูนะครับก็ขอความกรุณา โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณ กราบนมัสการในความเมตตาของท่านพระครูอดุลรัตนธรรม ปีนี้อัดฉีดเต็มที่เมื่อวานนี้ก็หมดไปเยอะนะครับท่านพระครูแต่ลมแรงนะครับวันนี้ท่านก็กลับมาหลังจากที่ไปดู ทางบัวโคกมานะครับไปดูบัวโคกมาวันนี้ก็เปิดกีฬาเหมือนกันเอาชุดไปให้40กว่าชุดนะครับทางบัวโคก วันนี้ไม่รู้จะเอาบุญไปที่ไหนนะครับสำหรับท่านพระครูก็เลยเอามาไว้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบะมั่ง โดยเฉพาะทีมบ้านบะชุดนี้ ไม่ธรรมดานะครับจับตามองนะครับ ณัฐพรละเมียดดีตอนนี้นำเป็นดาวซัลโวสูงสุด3ประตูวันนี้จะทำเพิ่มได้ไหมนะครับ เอากมลชนกเอาบอลเก็บให้เขา หนุ่มๆเอาบอลเก็บให้ด้วย เอาอบต.ลื่นดูหน่อยดูหน่อยดูลูกพี่หน่อย โอเคครับขอบคุณมากให้นั่งอยู่ในที่สงบ มาดูกันนะครับบอลคู่นี้ สำหรับสำโรงก็ไม่ธรรมดานะครับสำโรงสิริศักดิ์จำปาทองนี่วันนี้หูแตกอีกแล้ว โอ้ยยิ่งอยู่ใกล้ด้วย สิริศักดิ์จำปาทองนี่แฟนคลับเยอะเหมือนกันนะครับนี่ผู้รักษาประตูเริ่มเล่นแล้วนะครับสำหรับชัยยายกยาวไป ไม่ตรงกรอบนะครับนี่ สิริศักดิ์ก็ปล่อยให้ออกไปนะครับสำหรับสิริศักดิ์นี้ คนหน้าตาดี ใครๆก็อยากรู้จักนะครับนี่ ผู้รักษาประตู อยู่ด้านหลังนะครับเอาเจ้าหน้าที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับ สิริศักดิ์ยกลูกบอลมา ยาวไปทางกราบขวา ไปถึงบ้านบะบ้านบะ ตัดมาให้แบ็คแบ็คซ้ายอัดเข้าไปใหม่ ตัดเข้ามา ยกคืนไปด้วยสำโรงสำโรงก็ไม่ธรรมดาบะ บะอัดเข้าไปยังได้โยคลุกคลิกคลุกคลิกลูกนี้กรรมการไม่ ได้เปรียบก็เลยเป่าฟาวให้บะนะครับนี่ ไปประทะแรงนะครับ ปะทะแรงไปก็จะต้องเป่าก่อนนะครับเพื่อเซฟตัวผู้เล่น ไปโดย ตัวผู้เล่นชิปไปลูกนี้เป็นยังไง ลูกล้ำหน้าไปก่อนแล้วนะครับนี่ ชัยยาละเมียดดีนะครับวิ่งสอดขึ้นไปนะครับแต่ก็ล้ำหน้าไปก่อนณัฐพรนะครับขอไป ชัยยานี่พ่อเนาะ จะเอาพ่อเขาอยู่เรื่อยเอาลูกนี้หลุดมาแล้วเป็นยังไงเป็นยังไงจิรพันธ์หรือจิรพงศ์ จิรพงศ์จิรพันธ์จิรพงศ์นะครับถ้าเป็นหมายเลข16นี้จิรพงศ์ ลูกหลุดออกเส้นหลังไปเอา บอลเข้าไปในสนามนะครับดูก่อน ตอนนี้จะได้เตะลูกที่คอนเนอร์นะครับ สำหรับสำโรง เป็นน้ำกาแฟเย็นนะครับเอา โอเคลูกนี้เป็นยังไง หลุดกรอบออกไปอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับที่เดินผ่านหน้ากองหน่วยการ ภัทรบดีนี่ไม่อัดฉีดบ้างเลยเนาะ เดินผ่านบ่อยๆอัดฉีดบ้างไหม รองบรรลุสุขก็ยังอัดฉีดอยู่เลยนี่ ลูกนี้มาดู สำโรง อบต.นะครับท่านรองบรรลุสุขอัดฉีดสำโรง ลูกละ500 บาทครับนี่โอ้ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ยังอยู่ผู้ใหญ่อลงกรณ์อีกนะครับเดี๋ยวอัดฉีดอีกนะครับนี่สำหรับสำโรง นัดที่แล้วนี่ก็อัดฉีดระเบิดเติดเทิงไปเลยนะครับนี่ มาดูจิรพงษ์หมายเลข16ควบจีไปยังได้อยู่ไม่ผ่านบะ กลับคืนหมายเลข18ตวัดไป ที่แบ็กนะครับชนะเกียรติ ลูกนี้ทำท่าจะส่งไม่ส่ง ลูกนี้ ยังได้อยู่นะครับนี่ ฝีมือพอๆกันนะครับนี่ดูทีมไหนก็ถือว่าเป็นโชคดีของพี่น้องชุมชนตำบลบะ ที่ได้ดูได้ชมฟุตบอลที่ สนุกสนานคู่นี้ลูกนี้กรรมการไม่ว่าอะไรทางกราบขวาสำโรงชิปเข้ามาไต่เส้นไป ไม่ทันนะครับลูกนี้หลุดออกเส้นหลังไป ต่อไป ปีหน้านี่จะให้กรรมการนี่ ทำ กล้องวิดีโอไว้ตรงนี้ถ้าใครเดินผ่านเนี่ยต้องเสียนะครับกองในการ ดีเนาะ <laughs> เก็บค่าด่านนะครับเก็บค่าตง พอเป็นน้ำกาแฟเย็นให้กับ นักพากย์ของเราโอ้น้ำชากาแฟลูกหลุดออกไปนะครับนี่ ได้ทุ่มโดยสำโรงนะครับอัดฉีดไปแล้วนะครับลูกละ500 บาท โดย รองบรรลุสุขรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบะ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับนี่ ยังอยู่ผู้ใหญ่ใจดีตอนนี้รองใจดีเอา มาดูคู่นี้ คู่ขี้สูสีนะครับนี่ยังไม่ไปไหนมาไหนนะครับยังสู้กันในแดนกลาง ตวัดขึ้นมา จิบไม่ผ่านสำโรงนะครับนี่แบ็คเหนียวแน่น เหนียวแน่นทุกตัวนะครับนี่ท่าน ว่าที่ปลัด จินตนาพิมพ์สิงห์จะอัดฉีดหรือเปล่าแต่ว่ารอสักครู่ ลูกนี้มาโดยจีรพงษ์ไม่ทัน ลูกนี้หลุดออกไปโดยบะนะครับทำออกข้างไป สำโรงได้ทุ่ม ท่านพระครูอดุลว่ายังไงนี่คู่นี้ เต็งไปทางไหน หรือเสมอสองฝั่ง ขอบคุณคุณครูที่เดินผ่านอีกหนึ่งรอบ <laughs> เดินทีไรก็ ผ่านหน้าซึมๆไปไงลูกนี้หลุดไปแล้วลูกนี้เป็นยังไงโอ้ยแต้มทำดีอีกแล้วลูก สุดยอดเลยนะครับนี่ กองหน้าว่ายิงดีแต่สู้แต้มบ่ได้ศิริศักดิ์จำปาทอง รูปหล่อยังไม่พอยังฝีมืออีกใช้ได้เลยนะครับนี่ ตอนนี้หูผมจะแตกแล้วนี่ด้านซ้าย โอ้ยด้านขวาก็พอด้านขวา แต่ด้านซ้ายนี่หนักแรงนะครับแต่เบ้ย โอ้เอามาดูกัน ลูกนี้ไต่เส้นมาบะ ยังไม่ผ่านสำโรงสำโรงช่วยกันดึงได้ดีดูดบอลลงพื้นตวัดกลับเข้ากลาง ไม่ส่งลูกนี้ไม่ผ่านบะอัดฉีดมายังไม่ผ่านสำโรงอีกครั้งหนึ่ง ลูกตวัดไปแรงไปหรือเปล่าปล่อยให้ออกเส้นหลังไปนะครับลูกนี้ บะได้เตะที่เส้นประตูให้หมายเลข18ลูกนี้จิรพงษ์ใช้ตัวบังลูกนี้ ไปโดนตัวนะครับบะได้ทุ่มไต่เส้นไปณัฐพรนัททุ่มไป ไปตรงตัวแต่ยังให้ณัฐพรแต่ไม่ผ่านสำโรง หมายเลข7จุดพลุไป ใจร้อนไปนะครับสำหรับหมายเลข7ของบะ หมายเลข7ของบะนี่ปรัชญากรทรงบันเทิงนะครับนี่ ลูกหลุดออกไปนะครับนี่ลูกนี้ใจเร็วใจร้อน วัยรุ่นก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับนี่ก็คิดว่าจะ เหมือน ใบไม้ร่วงนะครับยิงแบบใบไม้ร่วงลูกนี้หมายเลข10ของ สำโรงโขกขึ้นไปยังไม่ผ่านสำโรงสำโรงยังได้อยู่ ตัดเข้ามากลางหมายเลข10ทักษะดีรูปร่างดีตวัดไปด้านขวายังไม่ผ่านบะตวัดคืนมา ลูกนี้บะหลุดทางกราบซ้ายชิปมาให้ณัฐพรไม่ถึงหมายเลข9ก็เร็วเหมือนกันนะครับนี่สำหรับบะ หมายเลข9ของจตุพรพรหมศรีจตุพรกับ จตุพรกับณัฐพรนี่ไม่ธรรมดานะครับคนออกพรนี่ ถ้าเป็นผู้หญิงนี่พี่นิพนธ์ศรีภูชัยนนท์บอกว่าสวยเขาว่าถ้าออกพรนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ชาย เล่นฟุตบอลดีวะสันโอ้ อะไรจะขนาดนั้น ครูน้อยบอกได้นี่ <laughs> คนพรก็อย่างพรทิพย์เนาะพรทิพย์พรทิพย์ก็นางสาวไทยนะครับคุณพรทิพย์ก็คนสวยของศรีปุชัยนนท์เหมือนกันเอามาดูกันบอลคู่นี้หมายเลข10ยังไม่อยู่เอากันอยู่ที่แดนกลางนะครับนี่สู้กันแดนกลางและสู้กันแดนหน้า ว่าใครจะคมกว่าใครมาดูกันคู่นี้ลูกนี้ยังไม่จ่ายหมายเลข10จ่ายไปยังติด สำโรงเอาไม่ผ่าน ยังบะไม่ผ่านสำโรงอีกครั้งหนึ่ง สำโรงยังได้อยู่ทางกราบขวา กราบขวาไต่เส้นไปไต่เส้นไปควบจีตวัดเข้ากลางไม่พ้นมานะครับลูกหลุดออกข้างสนามไป ออกหลังไปนะครับลูกนี้ ได้ตั้งเตะขอบคุณอีกแล้วครับอัดฉีดหรือเปล่า กันตริน อ้าวเขียนมาดีๆท่านเลขาชอชิงชอชิง เด้งอ่ะ เอ๊ ซีกระเตี้ยว อ้าววันนี้ใครซีกระเตี้ยวบ้าง อ้าวยังลูกละ 1,000 บาทนะครับอัดฉีดอีกแล้วสำโรงสำโรง อ้าว ขออนุญาตกรรมการครับสำโรงขอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าโอ้ยังไม่เปลี่ยนนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ อัดฉีดเฉยๆนี่ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า เอาตอนนี้อัดฉีดส่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ จ่าสิบเอกสันติจำปาทอง500 บาท เอามาดูก่อนแล้วค่อยอัดฉีดทีหลัง ให้นักกีฬาเล่นดีๆก่อนธีรพงษ์ยังไม่หาคำเป้าไม่เจอ หมายเลข18ของบะ18บะคลึงบอลอยู่ยังไม่ส่งบอลตวัดเข้ากลาง ให้ชัด ชนะเกียรติหรือเปล่านะครับหมายเลข9จตุพรพรหมศรีนะครับนี่ ลูกนี้หลุดไปนะครับ สำโรงได้ทุ่ม สำโรงทุ่มมา ลูกนี้ดันศูนย์หน้าจตุพร ศิริศักดิ์ออกมาเซฟไปก่อนนะครับลูกนี้บะโคกไปลูกหลุดไปเส้นหลังหรือเส้นข้าง สำโรงได้ลูกนะครับนี่อัดฉีดนะครับจ่าสิบเอกสันติจำปาทอง500 บาท สมบัติบุญคลองลูกละ 1,000 บาท ยายปอยลูกละ200 บาทผู้ใหญ่อลงกรณ์บุญคลองลูกละ500 บาทโอ้ยิงเอาเด้อลูกหลานเอ้ยยิงเอาเยอะๆนะครับยิงเอาเยอะๆเป็นกำลังใจ ให้สำโรงนะครับ เอา รองประธานสภาอาชีพลูกละ500 บาทนะครับบรรลุสุข คุณกรินคุณสกรินวะคุณรินซ่อนกลิ่นลูกละ 1,000 บาทโอ้ชัดรินนะครับคุณชัดรินซ่อนกลิ่นลูกละ 1,000 บาทรวมแล้ว ทางสำโรงนะครับทางสำโรงนี่ 2,000 3,000 ลูกละ 3,000 3,700 บาทแล้วนะครับนี่โอ้ ลูกละ 3,700 บาทบะลูกละ คุณเทียมฝันทาสี เมต้อยเจต้อยพี่ต้อยอัดฉีดลูกละ500 บาทนะครับสำหรับบะ อัดฉีด500แพ้ชนะเอาไปเลยนะครับอ้าวโอเคครับ โอ้ยสำโรงนี่เล่นมา2 นัดนี่ได้หมื่นกว่า กินหมูปลาโต้ทอแขนนี่เพิ่นว่าลองบัน <laughs> สีปลาข้าวสีปลาข้าว โอ้ย กินแต่ปลาข้าวกินแต่ปลาข้าว เอามาดูกันนะครับสำโรง ดีวันดีคืนมานะครับนี่ บะก็ไม่ธรรมดานะครับว่าคู่นี้จะถึงฎีกาหรือเปล่าสำหรับอบต.รื่น ทายผลออกมาบอกว่า2-0นะครับนี่ อบต.รื่นให้เครดิตมาที่ว่าคู่นี้จะมีรายการ2-0มาดูนะครับ ว่าจะเป็น 2-0 ทั้งคู่หรือเปล่า ณัฐพรลูกนี้ ลูก กรรมการให้เป่าแล้วนะครับนี่กรรมการเป่าแล้วจะเล่นเร็วนะครับ ก็ กันไว้ไม่ให้เล่นเร็วนะครับต้องรอสัญญาณนกหวีดจากกรรมการเท่านั้น กรรมการให้สัญญาณ ตัดไปไม่ผ่านสำโรงควบจีทันหรือเปล่าไม่ทันลูกนี้ ทันลูกทันกันจริงๆนะครับสำหรับคู่นี้ ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบ